สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับ พบกับช่องปาล์มมี่ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เราทำการแสดงอยู่ที่ ที่ว่าการนะครับบ่แม่นที่ว่าการอยู่โรงเรียนนะครับผมอยู่ในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะพี่น้อง เราก็บ่อยากให้มันมีฝนเนาะครับเนาะแต่ว่า ฝนตกนะครับพายุเข้าพี่น้องครับพายุเข้าวันนี้ก็เป็นว่างานยกเลิกนะครับพี่น้อง เฮ้ย จั่งพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องสำหรับ พี่น้องชาวพยัคฆภูมิพิสัยสารคามนะครับพี่น้อง ตอนแรกก็เหมือนจะ ดูเขาตอนแรกว่าเป็นตาได้เล่นไหมนะครับแต่ว่าน่าจะบ่ได้เล่นดอกคิดว่านะ สรุปแล้วก็คืองานยกเลิก น้องๆพี่ๆแดนเซอร์ก็ นอนเล่นอยู่ จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
วันนี้งานยกเลิกเหรอ
สวัสดีครับ
วันนี้งานยกเลิก
สวัสดีช่องพระเอกปามี่ด้วยนะครับพี่น้องครับ
งานยกเลิกแล้วอ่ะ
ปามี่ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับซุมื้อนี้เพิ่นเป็นดาราเด้
มาจนฮอดแล้ว
ฮะ
ฮะ <laughs>
ขอบคุณชาเขียวจากพระเอกปามี่นะครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แต่มันไม่มีน้ำแข็งอร่อยไหม
ไม่ได้แบบอร่อยมากมันอะไรน้ำเปล่า
บ่แม่น บ่มีน้ำแข็งครับนี่มื้อนี้ซื้อชาเขียวมาฝาก
ผู้จัดการส่วนตัว
แอดมินโต้ง
กำลังทำดอกไม้
อะไรนะทำให้ใคร
ทำขายไง
อุ้ยสวยจัง
เชิญไหม
บ่อุ้ยน่ารักแท้ เอาให้แบบอันแบบของอันนั้นบ่ของ
นี่ไง มันจะอันนี้แบบของ
พี่บอยเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับ
ข้าวแต่ว่านี่จะเป็นผ้า
งานยกเลิกโอ้นอนอิ่มและบ่นั่น
อันนี้จะเป็นผ้า
<laughs> นี่อย่างอุ้ยสวยจังเลยเนี่ยสีชมพูสวยพี่ว่า นี่
หนูได้คิวปี 70 น่ะหนูจะได้ใส่ตอนไหน
เนี่ยนี่สวยมากเลย
ฝากพ่อแม่
อยาก ต้มทำเหรอ
ใช่
โอ้สวยอ่ะ
ปามี่ใส่ไหมล่ะ
<laughs> ใส่บังได้ดีวะอุ้ยเอาไปใส่นี้ไง
ใส่ก็ความบอย
เอามาใส่อันนี้นะ
เฮ้ยหนูว่าไม่ได้ใส่หรอก
เอ้ย นี่ยังอะไรวะเนี่ย
เออ
เจ้าในก่อ
หันกล่องไปพอดี งานให้คลิปก่อน
แต่อันนี้ไงให้
ซึ่งมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ
โอ้โห
คือมาแท้กองหนาก็เลยแบบ
<laughs> นี่โต้งมาเลย เอาเราจะ พี่ว่าจะถ้างั้นคง น่าจะไปแถวหน้างานศรีสะเกษแล้ว
มานี่มานี่มานี่ไอ้มานี่มานี่
น่าจะไปหน้างานศรีสะเกษ ว่าผู้เดียวกันมาหลดว้ายใครน่ะ ใคร
คือบ่
เอออีหลี คืออยู่
คือผู้ใดคือผู้นี้ล่ะนี่ โอ้ยแต่มันส่งไก่คักไก่เนี่ย
สรุปแล้วคือผู้นี้
พี่โคก คือบ่คือบ่
คืออยู่ดิ
<laughs> บอกคืออีหลีคืออีหลี
พ่อลูกที่พัดภาค
พ่อลูก
<laughs>
คืออีหลี คือเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดนาแบบนี้ เออนะเฮ็ดนาแบบนี้
คืออยู่คืออยู่คืออีหลี อ๋อจำมั่มคือกันเบิดเลยบาดเนี่ย
มันคือกันอีหลีเหรอนี่มันคือกันมันคือผู้ใดมันกัก
ลูกที่พัดภาค มีแต่ผู้ทากจังว่ะ
ปะตองว้า อุ้ยลูกเจ้าบอก
ตัวเฮ็ดนาบุญบุญบ่
แม่ให้ดาบุญบัว
เว้ยก็ว่าไปเนาะ
หนาคือแม่มันอยู่
เอาคืออีหลีล่ะ
เอาคือหัวกัน
เอาคืออีหลีเด้
ฮะ
คืออีหลีเด้บ่แม่นว่าคือหน่อยๆไม่คืออีหลีคืออีหลีเนาะแม่นบ่
ป้าคันให้ดูไปร่างแกบน
ไม่สรุปแล้วเราจะไปไหน
น้ำแม่ตะกบ
สวัสดีครับ
อยู่นี่แหละ ไม่รู้แล้วจะไปสวนพอแค่นี้
กำลังว่าหรือว่าเจียนไปหนางานบอกเลยว่าแต่มันก็ไกลอยู่
ยังว่าคือยังว่า
ประมาณร้อย
100 กว่าหรือ200
ใช่ร้อย <laughs> คืออีหลีล่ะ
ตายตายตาย
คืออีหลีล่ะโต่งเอ้ยไปขอเอาน้ำเขาเถอะ อร่อยไหมพี่หวาน อร่อยไหมครับสวัสดีครับอร่อยไหม
สั่งมาแม่
อันนี้ลูกน้องใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ แม่ฮูบอกเอาดูช่วงอันนึงให้ฟังพี่ปั๊มเนี่ย
อืม
อันพากันยังไปซักผ้าบัดดีฝนตกก็เลยอุ้มนั่งนะเสีย นี่อุ้มมันเสียมันคือจังอุ้มลูกมันบอมคือจังอุ้มคนบัดนี้แม่ค้าร้านเสริมสวยตะโกนมาว่ามันคือพาลูกมาตากฝนมานะ แมนแล้วอันเขาเจ้าก็พี่พ่อก็เลยห้องว่าบ่แมนคนจ้าตุ๊กตาตุ๊กตากันว่าโอ้ยห้ามค่อยดูว่าตะคนอีหลีระวัง
เออ
ถือห้องด่าสี่คนเลยอ่ะ
ได้ลูกมาก
พ่อเขาด่าหนู
ไทยดา
ร้านเสริมสวย
ดามา
เขาว่ามึงไปอุ้มลูกตากฝนได้ยังเขาว่า
เขาบอกเลยว่าดาเขาบอกอีภาคมึง
น้องว่าเปียกไปแล้ว
แล้วว่าเราเกือบได้แล้ว
พอดาตอนนี้
ย่องหัวเปียกไปแล้วเนี่ย
ก้าวคงมังปัง
มันหัวเปียกไปแล้ว
แล้วตัวตรงนี้เป็นค่ะ
แสดงว่างานยกเลิกเหรอพี่กำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่นี่หรือจะไปนู่น อยู่นี่หรือจะไปนู่นดี
เอารถส่วนตัวมาเหรอ
ใช่ อันนี้เรามาเพราะว่าพี่จะกลับ
อ๋อ
บ้าน พี่แป้งสวัสดีครับ ไปที่ละไปอยากกลับไป
โอ้ยเนาะเมื่อยเด้เนาะ
อืม
ก็พองาน
ตามนั่นแหละครับ พี่แอมออมแอมกับพี่สุกำลังออกมาแต่ว่า
หอดไป
บอก็คือบอมาเลยกำลังจะออกไง
บอก
ก็เลยจะนอนอยู่นู่นเลย
อยู่ใส่อ่ะ
ที่สารคามไปอยู่บ้านแพง ก็เลยจะ
ไปอยู่นี่ก่อนล่ะ อยู่นี่ก่อนครับแม่น นอนอยู่นี่ก่อน
ก็คือจะจอดนอนอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า
<laughs>
น้อยอ่ะพี่ปางงานยกเลิกอ่ะไม่ได้ทำงานสักที
นี่นะครับพี่น้อง คือมันก็เล่นไม่ได้อ่ะน้อง ปุ๊ก
มาถึงมันก็ตก
เพราะว่ามันนั่นพายุมันเข่าแห้ง
วันนี้เราจะได้เล่นอีก
แล้วดูจากเรดาร์มันคุมเลยเรดาร์มันคุมหมดเลย
แล้วพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ก็ต้องดูอีกทีนึง ว่ามันสิจังได
ดีนะที่มันพายุเข้าช่วงที่เราแบบหยุดงานยาวๆนี่เนาะ
แมนแมนเพราะว่าในแต่งอัน
บ่คิดเด้อมื้อนี้บ่ได้เอาหยังลงเด้อ การเต้นน่ะ
นี่บรรยากาศนะครับ พี่แดนเซอร์ก็ พากันนอนพักแล้วก็ งานยกเลิกพอดีโอเคครับพี่น้องครับฝากไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามYouTube ปาล์มมี่ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปาล์มกับสิเดินทางไปศรีสะเกษที่เราจะไปศรีสะเกษ ไปแล้วไปแล้วนะแอดมิน
ไปด้วยได้ ตัวป่าเอ็นนี่จังไหน
อะไรนะ
พระเอกเดินตามฝันตรงวสันต์
พระ เอกอะไรนะ
พระเอกเดินตามฝันตรงวสันต์
<laughs>
แล้วก็เป็นผู้จัดการปามีพร้อม
วสันต์บูธ ร้านเครื่องสำอางร้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
วสันต์แมน
อ๋อเหรอ
พี่น้องครับ เราจะเดินทางไปต่อนะครับ พี่น้องครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เขาจะขับรถให้พระเอกปามีนะครับ พี่น้องครับ
ดีมาก
ดิวแล้วนะ
ฮะ
พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ดูคลิปนี้เป็นพยานว่าปามี่จะเอาต้องไปด้วย
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับ